ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ธารธรรมแชนแนลในวันนี้จะพาทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ วิธีแก้กรรม 14 อย่าง เรื่องครอบครัว ความรัก และลูก กรรมมีจริง และคุณสามารถแก้กรรมนั้นด้วยตัวคุณเอง แต่คุณเลือกที่จะลดกรรมหรือยกเลิกกรรมนั้นหรือไม่ เพราะชีวิตเป็นของคุณ คุณจึงเลือกที่จะเป็นได้ กรรมแปลว่าการกระทำซึ่งมีความหมายกลางๆ ก็คือการกระทำยังถือว่าดีหรือชั่ว กรรมเป็นกฎแห่งสาเหตุเกี่ยวกับศีลธรรม คำว่าการกระทำหมายถึงการกระทำทุกอย่างที่แสดงออกจากตัวเรา เช่นการแสดงออกทางกาย หรือที่เราเรียกว่ากายกรรม ทางวาจา ที่เราเรียกว่าวจีกรรม และทางใจที่เรียกว่ามโนกรรม สาเหตุของกรรมนั้นมาจากทั้งคู่เป็นคู่กรรมร่วมกันมาคือร่วมทำทั้งบุญและบาปร่วมกัน อาจเป็นคู่ที่ไม่ควรเป็นคู่กันด้วยซ้ำ แต่บุญบาปในอดีตชาติทำให้หันเหมาเป็นคู่ชีวิตกัน หรืออาจเป็นคู่แท้ร่วมกันมาในชาติก่อนๆ แต่ร่วมกันทำบาปเล็กๆน้อยๆหลายๆบาปร่วมกัน ซึ่งกรรมที่เราได้ทำไว้นั้น บางอย่างอาจให้ผลในชาตินี้ บางอย่างอาจให้ผลในชาติหน้า แต่บางอย่างอาจให้ผลข้ามภพข้ามชาติ หลายสิบชาติและถ้ายิ่งกรรมหนักย่อมให้ผลเร็ว เปรียบเหมือนการเตะลูกบอลอัดผนัง ยิ่งเราเตะแรงเท่าไหร่ ลูกบอลนั้นก็จะเด้งคืนมาเร็วเท่านั้น ทั้งนี้หากมีครอบครัว สมาชิกทุกคนก็คงอยากจะมีแต่ความสุข มีความรัก ความเข้าใจ แต่ถ้าครอบครัวอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความทุกข์ ทะเลาะกันทุกวัน ทุกคนก็คงอยากหนีไปให้ไกล ไม่อยากพบเจอกันให้มีปัญหาแต่ถ้าคุณคือหนึ่งในครอบครัวที่มีปัญหาอย่างนี้ ลองดูสาเหตุและวิธีแก้กรรมสะเดาะเคราะห์ เพื่อนำไปใช้ให้ครอบครัวกลับมาสู่ความสุขกันดีกว่านะคะ วิธีแก้กรรม 14 อย่าง วิธีที่ 1 กรรมไร้บุตรสืบสกุลหรือต้องพลัดพรากจากบุตร ซึ่งเป็นกรรมจากเคยทำแท้ง ฆ่า หรือทำร้ายลูกของสัตว์อื่น พรากลูกพรากแม่ หรือทำให้คนต้องสูญเสียลูกที่รักวิธีบรรเทากรรม ให้ถือศีลข้อหนึ่ง คือเว้นจากการฆ่าสัตว์และทำร้ายสัตว์ งดบริโภคเนื้อสัตว์ทุกๆ7วัน ถือศีลกินเจตามโอกาสในเทศกาลต่างๆ หมั่นทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโค หรือสัตว์แม่ลูกอ่อน ทำบุญกับคนท้อง หรือมูลนิธิเด็กอ่อน โรงพยาบาลเด็ก และให้สวดมนต์แผ่เมตตาก่อนนอนทุกคืน วิธีที่ 2 มีลูกหลานไม่ดี เกเรไม่เชื่อฟัง กรรมนี้เกิดจากการทำแท้ง เคยทำร้ายคนใกล้ชิดมาก่อน และทำร้ายจิตใจครอบครัวในชาติก่อน วิธีลดกรรม บวชเณรโดยให้ลูกบวชหรือไปร่วมบวช จะทำให้กรรมน้อยลง ปฏิบัติธรรมอุทิศให้ลูกตนเอง 3. กรรมเกิดมาพิการ ร่างกายไม่สมประกอบ กรรมจากเคยทุบตีทำร้ายพ่อแม่ หรือทำร้ายสัตว์อื่น ผู้อื่นถึงขั้นพิการ รูปร่างไม่สมทรงเช่น แกล้งขับรถเหยียบชนสุนัขให้ขาหัก วิธีบรรเทากรรม ให้ขอขมากับสิ่งที่ตนเคยทำกับพ่อแม่ หมั่นทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ถือศีล 5 ศีล 8 4. กรรมต้องสูญเสียคนใกล้ชิด ซึ่งกรรมเกิดจากเคยยิงนกตกปลา วิธีลดกรรม ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ งดกินเนื้อสัตว์อย่างน้อยสักหนึ่งอย่างชั่วชีวิต หรือกินเจ ทุกๆ3 เดือน ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา 5. กรรมอาภัพคู่หรือถูกแย่งคู่ครอง กรรมจากเคยทำให้คนอื่นหย่าร้างกัน ทำสัตว์หรือคนที่รักกันให้ต้องพลัดพรากจากกัน อันหนึ่งเกิดจากกรรมที่เคยแย่งคู่ครองของคนอื่น ทั้งที่รู้ว่าเขามีเจ้าของแล้ว วิธีบรรเทากรรม ให้ทำบุญด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นให้สมหวังในความรัก ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ ในงานแต่งงานคู่บ่าวสาวที่ยากจน หรือทำบุญถวายของเป็นคู่ เช่นแจกันคู่ เชิงเทียนคู่ หมอนคู่เป็นต้น ที่สำคัญให้ยึดมั่นในศีลข้อ 3 ไม่ผิดลูกผิดเมียผู้อื่น 6. กรรมได้คู่ครองไม่ดี ทุบตีทำร้ายตน กรรมจากเคยข่มเหงรังแก ทุบตีทำร้ายคู่ครองในชาติก่อน หรือใช้กำลังข่มขืนรังแกเขามาก่อน วิธีบรรเทากรรม สวดมนต์เจริญวิปัสสนา ทำสมาธิแล้วแผ่เมตตาให้แก่คู่ครองของตน 7. กรรมอยู่โดดเดี่ยวยามบั้นปลาย กรรมจากเคยจับสัตว์ขัง วิธีลดกรรม ทำบุญปล่อยปลาลงน้ำ ปล่อยนกปล่อยกา ทำบุญทำทานแก่เด็กอนาถา และสัตว์อนาถา 8. กรรมเป็นทุกข์เพราะความรัก อกหักไม่สมหวัง กรรมจากชาติก่อนเป็นคนเจ้าชู้ หลอกผู้อื่นให้อกหัก หรือทำคนที่รักกันให้แตกแยก วิธีบรรเทากรรม เป็นธรรมดาที่คนมีความรักแล้วต้องมีทุกข์ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความทุกข์ย่อมเกิดจากของที่รัก ฉะนั้นไม่มีใครที่มีรักแล้วไม่ทุกข์ วิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือ รักอย่างมีสติ คือต้องท่องอยู่ในใจเสมอว่า ทุกสิ่งไม่ใช่ของเรา และให้รักษาศีลข้อกาเมสุมิจฉาจารา ร่วมทำบุญงานแต่งงาน ทำสิ่งดีๆให้คนอื่นได้สมรักสมหวัง 10. กรรมเป็นทุกข์เพราะคนในครอบครัว กรรมจากเคยลำเอียง ไร้คุณธรรมในด้านครอบครัวไว้ก่อน เคยเอารัดเอาเปรียบคนในครอบครัว และคนใกล้ชิดไว้ในชาติอดีตและชาติปัจจุบัน เคยทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกกันในอดีตชาติ วิธีลดกรรม ต้องบวชชีพราหมณ์ เพราะเมื่อเกิดอีกภพ ชีวิตจะดีขึ้น เพราะกุศลของการบวชปฏิบัติธรรม ทำให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรม และตนเองได้พบกับสิ่งที่มีกุศลมากขึ้น ยึดพรหมวิหารสี่ ซึ่งมีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จะทำให้ชีวิตมีความเมตตา และไม่ลำเอียงเอารัดเอาเปรียบคนใกล้ชิด ทำให้วิถีชีวิตมีคนนับถือ และพ้นจากความทุกข์ในเรื่องญาติพี่น้อง 11. กรรมครอบครัวยากจน กรรมจากชาติก่อนไม่เคยบริจาคทาน วิธีลดกรรม มันทำบุญด้วยการบริจาคทาน ถ้ามีเงินไม่มากก็บริจาคเป็นสิ่งของ แรงกาย หรือน้ำใจต่อผู้ตกทุกข์ได้ยาก เช่นไปช่วยอ่านหนังสือให้มูลนิธิคนตาบอด 12. เป็นเมียน้อยเมียเก็บ กรรมจากเคยผิดลูกผิดเมียเขามาก่อน ขืนใจเขาโดยไม่ยินยอม เคยอธิษฐานจิตร่วมกันมา ว่ากี่ภพก็ขอให้ได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน วิธีลดกรรม ถวายธงคู่ ธูปคู่ เชิงเทียนคู่ หมอนคู่ อย่างใดก็ได้ อธิษฐานจิตขอให้ชีวิตคู่ที่ดีขึ้น บวชชีพราหมณ์ปีละ1 ครั้ง 3 วัน อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยล่วงเกินให้ได้รับกุศล และเปิดทางให้ชีวิตคู่ดีขึ้น ร่วมเป็นเจ้าภาพงานแต่ง เพื่อชีวิตตนจะดีขึ้นและสมหวัง สวดมนต์ขอพรทุกวันเกิด ด้านความรักขอให้สมหวังต่อไป ทำบุญสังฆทานสดในวันเกิดตนเองเดือนละครั้ง เพื่ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ และวิญญาณที่ตามมา ให้ได้รับกุศลและอโหสิกรรม 13. ครอบครัวมีแต่ปัญหา กันจากไม่เข้าใจกัน ครอบครัวพูดอะไรกันก็ไม่เคยรับฟัง ในชาติก่อนและในชาตินี้ เคยทำผิดต่อเจ้าที่เจ้าทาง ไม่ทำบุญต่อบรรพบุรุษ เคยผิดศีลกาเม วิธีแก้กรรม นิมนต์พระเลี้ยงทำบุญบ้าน วันเกิดสวดชยันโต ขอพรประพรมน้ำมนต์ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข และถวายสังฆทาน สวดอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ให้อโหสิกรรมและช่วยครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข หรือไปถวายผ้าบังสุกุล อุทิศให้บรรพบุรุษให้อยู่อย่างร่มเย็น หรือทำบุญให้บรรพบุรุษให้ได้รับกุศล 14 กรรมทำให้สามีเจ้าชู้ ภรรยาเจ้าชู้ กรรมจากเคยนอกใจคู่ครองของตน ทำผิดศีลข้อกาเมสุมิจฉาจารา เคยพากลูกพากเมียคนอื่น ชาตินี้กรรมนั้นจึงตามสนอง วิธีแก้กรรม จัดเตรียมพระปรางมารทรวิชัย ขนาดหน้าตัก3 นิ้ว1 องค์ อาหารคาวหวาน ดอกไม้ธูปเทียน จุดธูป3 ดอกขอขมากรรมต่อหน้าพระพุทธรูป ตั้งนะโม3 จบ แล้วกล่าวอธิษฐานดังนี้ ข้าพเจ้า ใส่ชื่อตัวเองนะคะ ขอแผ่บุญบารมีที่เกิดจากการทำบุญครั้งนี้ ให้กับสามีหรือภรรยาและเจ้ากรรมนายเวรที่ชาตินี้ เกิดมาเป็นชายหรือหญิงที่ชื่อ ขอให้ได้โปรดอโหสิกรรมต่อกัน ให้ตัดขาดจากสามีภรรยาของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ เสร็จแล้วก็นำข้าวของทั้งหมดไปใส่บาตร กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล แผ่เมตตาให้สามีภรรยาของตน และชายหญิงคนนั้น ข้อสำคัญนะคะ อย่าได้คิดอาฆาตมาตร้ายเขาเป็นอันขาด แล้วต้องตั้งสัจจาอธิษฐานว่าจะรักษาศีลข้อ3ตลอดชีวิต เพื่อมิก่อเวรกรรมในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก วิธีแก้กรรม 14 อย่างเรื่องครอบครัว ความรักและลูก ที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังไปนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ข้าพเจ้าน้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอนและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูล และขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟังวันนี้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ